โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเจ้าตัว Duuble Bell นะครับ 796-1 Vorpal Bunny AM.45 ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ VR ตามชื่อคลิปอะ Vorpal นะครับไม่รู้อ่านถูกป่ะ <laughs> ขออภัย แต่ตัวก็อีกชื่อนึงก็คือ Bunny AM.45 มือหนึ่งเผื่อท่านใดอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากับเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนสีสไตล์ชมพูน่ารักมุ้งมิงฟรุ้งฟลิงกระดุงกระดิ่งมุกปุก <laughs> นะครับ ตัวนี้บอกราคามือหนึ่งก่อนนะครับมือหนึ่งตัวนี้อยู่ที่ 3,500 นะครับผมตอนนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับพร้อมเล่น 2,800 บาทฟรีค่าส่งนะครับตัวนี้มาสภาพนางฟ้าเลยนะครับอาจจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ท่านอาจจะดูแปลกหูแปลกตากันไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเองก็เห็นมันมาสักพักแล้วแหละนะตั้งแต่นานแล้วแต่ผมเองก็ไม่ได้สนใจอะไรมันเพราะว่ามันลายสีมันน่ารักอะนะครับในความรู้สึกผมมันอาจจะไม่คือสีมันไม่สะดุดอันนี้ว่ะสีมันสะดุดตาแต่ผมไม่ชอบแล้วกันนะ <laughs> นะครับมาเปิดกล่องกัน ปึ๊บเปิดกล่องก็มีตัวปืนแมกกาซีนนะครับตัวอุดเสียงนะครับ อันนี้ซองน่าจะใส่ซองกันเลยก็มาปกติจะใส่ในปืนนะอันนี้ก็น่าจะใส่ซองมาต่างหากเดี๋ยวแทรกทำความสะอาดนะครับผม มาดูกันสภาพภายนอกนะครับผมสีน่ารักมากเลยนะครับตัวนี้ชื่อรุ่นเนี่ยตามชื่อนี้เลยนะครับความมีบอก สีชมพูแบบชมพูชมพู เลยนะครับมาพร้อมกับไกแต่งสามารถปรับตั้งความหนักความเบาได้นะครับผมใช้หกเหลี่ยมมันน้อยนะครับตั้งได้นะครับผมมาดูระบบนะฮะ safe นะครับ safe แข็ง safe นะครับ ปลด safe หลังอ่อน ตัวนี้เป็นหลังอ่อนหลอกนะจ๊ะไม่มีหลังอ่อนนะครับ ต่อให้เรากำไม่กำมันก็ลั่นได้มันเป็นหลังอ่อนหลอกนะครับอันติดเดียวซึ่งไม่มีผลต่อการใช้งาน นะครับต่อให้เรากำไม่กำมันก็ลั่นนะครับผมนะ <laughs> หลังอ่อนมันแค่นี้นะครับ มาดูสภาพภายนอกนะครับสีแบบ โอ้โหแสบตามากนะครับอันนี้แมกกาซีนของเขานะครับแมกกาซีนสามารถใช้ร่วมกับ Duuble Bell หรือ Army ได้เลยนะครับเป็นบล็อกเดียวกันนะครับผมนะ ใครชอบปืนสีสไตล์สีแสบๆนะครับจัดเลยนะสีแสบตามากนะครับผม มาดูการถอดสไลด์เจ้าตัวนี้กันว่ามันถอดยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเครื่องมือก่อนลืม โอเคเอาอุปกรณ์มาแล้วนะครับก็จะเป็นหกเหลี่ยมเบอร์นี้นะครับ เผื่อท่านใดจะอยากถอดนะ ปึ๊บขันฝั่งไหนก็ได้นะครับเพราะมันเป็นหกเหลี่ยมสองฝั่งนะครับผมขันฝั่งไหนก็ได้นะครับ ขันออกมาเลยนะครับแน่นอยู่นะ อันนี้ผมถอดแล้วรอบนึงเพื่อเช็คนะครับ ใหม่มากมีรอยแค่ดึงสไลด์เล่นส่วนรอยอื่นไม่มีนะครับ ปึ๊บนี่ยกมาแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าทำไมผมบอกหันออกสองฝั่งได้เพราะว่ามันเป็นตัวค้ำยึดน็อตตัวนี้นะครับมันไม่ได้ค้ำที่ body เขาจะใช้ตัวนี้ในการค้ำนะครับก็อาจจะทำให้ปืนไม่มีรอยน็อตขัดนะครับผมเป็นแค่รูเฉยๆนี่โมเดลมันก็คือตัว เรียกอะไรนะ ตัว V10 นะครับผมตัว V10 ที่เราเล่นๆกันนะครับแต่อันนี้มันเป็นตัว Bunny นะครับสีชมพูหวานแหววนะครับชมพูตัดดำบางชิ้นนะนกสวยมากเลยผมชอบนกเขามากเลยดูดิ โคตรเท่เลยนกสับนะครับโคตรเท่เลยดูข้างในกันนะครับถอดเหมือน191ทั่วไปนะครับผมนะ ปึ๊บ เดี๋ยวหาให้มันตรงล็อกนะครับ เนี่ยเกินรูไม่ได้นะครับพอเกินปุ๊บเราต้องเลื่อน เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ ต้องใช้มือล็อกนิดนึง ปึ๊บ สีสวยมากเลย เคยไปเห็นที่งานแต่ก็ไม่ได้สนใจนะครับแต่ผมว่ามันก็สีมันสะดุดตาดีแต่ก็ไม่ใช่ทางนะครับข้างในนะครับ ใสๆเลยนะครับน้ำมันตอนแรกมาแห้งนะผมฉีดซิลิโคนแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าจะดูว่ามันมีรอยอะไรไหมนะครับ นี่ฉีดให้ดูทีนึงนะครับ กลิปนะฮะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับน่าจะเป็นเพราะดึงสไลด์เล่นนะครับมีส่วนนะนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เป็นไร นะครับผมถอดก็ ตัวนี้ถอดยากอยู่ต้องใช้ ไม่ยากมันต้องงัดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับดึง นะครับผมแล้วก็ยก ติดเรือนฮอปนะครับปึ๊บนะฮะตัวนี้มันจะมีกระเดื่องนะครับผมเวลาดึงต้องดึงคู่ทั้งหัวทั้งท้ายนะครับถึงจะออกแล้วก็ดันออกได้เลยนะครับ นะท่อสั้นๆน่ารักมากนะครับผม <laughs> นะเผื่อท่านใดชอบสีนะครับ ผมว่าสีมันน่ารักดีนะผมว่าผู้หญิงน่าจะชอบนะ ครับน่ารักน่ารักเอาไป เรียกอะไรนะสายคอสเพย์เนาะนะครับน่ารักดีนะครับผมแล้วปืนสภาพใหม่ด้วยไม่มีรอยเลยนะครับ ภายนอกก็สวยภายในก็ยังเอี่ยมอยู่นะครับผม ลงสารหล่อลื่นไปหน่อยนะครับ ก็จะลื่น สายคอสเพย์น่าจะชอบนะสีน่ารักมาก สีหวานมากอะผมชอบมากเลย พอได้เห็นใกล้ๆคือเห็นในงานผมว่าไม่ค่อยอินเท่าไหร่เพราะเห็นในงานมันเหมือนสีมันหมองนะครับแล้วด้วยความที่ในงานไอ้ Airsoft Expo อ่ะ ที่จัดกันท้ายปีกับต้นปีอ่ะ นะครับพอผมไม่เห็นแล้วมันน่าจะจับหลายมือครับมันจับจนช้ำแล้วสีมันเลยดูหมองๆแต่พอมาล้างมาเช็ดสีมันสวยเว้ย ประกับเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกสีชมพูนะครับ มันดูในกล้องมันจริงๆมันดูออกแดงๆนะผมว่าแดงอมชมพูไม่ก็ชมพูนะแต่ผมว่าดูชมพูมันเป็นชมพูที่สวยนะครับถ้าเก็บดีๆมันสวยนะ คืออย่างที่บอกเบลอะสีเขาจะลอกง่ายนะครับแต่ผมว่า ถ้าเราเก็บดีๆไม่โดนความชื้นสักเท่าไหร่มันก็ไม่ลอกนะครับย้ำนะครับว่าการเก็บบีบีกันในตู้โชว์หรือว่า ในกล่องเก็บเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่ตัวซองกันชื้นนะครับ ช่วยไม่ให้สีมันพองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบีบีกันรุ่นไหนก็ตามนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่จะสีจะพองเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ Bell Army นะครับ WE เนี่ยถ้าเป็นสีดำเนี่ยไม่พองถ้าเป็นพวกสีเงินแบบโครเมียมอันนั้นนะสีจะพองได้ถ้าเราเก็บไม่ดีนะครับอ่ะใส่สไลด์กลับเข้าไปปึ๊บกดนิดนึงนะครับดึงสไลด์ถอยสุดแล้วเลื่อนมาให้ตรงรูเขานะครับ ปึ๊บ ใส่ดึงสไลด์นะครับ แล้วก็เช็ดก่อนสักหน่อยก่อนจะใส่ตัว หัวคอมนะครับเรียกหัวคอมนะ โอ้มันสีสวยว่ะ พอโดนน้ำมันหน่อยเช็ดให้มันดูสะอาดหูสะอาดตาก็สวยนะครับสวยสวยมากเลย สีใช้ได้สีใช้ได้สีสวยสีสวยชอบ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 นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้กลับไปนะครับวางให้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับเขาจะมีล็อกให้เขาอยู่นี่พอวางปุ๊บมันก็อยู่เลยเพราะว่าเราวางตรงตำแหน่งล็อกนะครับแล้วเราก็ เดี๋ยวถูกปัว เล็งก่อนนะครับอ่ะตรงแล้วนะครับเราก็ประกบมันเข้าไปนะครับแล้วก็ขันปั๊บ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ เราขันตัวหนึ่ง ใครชอบความสีสันสดใสนี่ถือว่าใช้ได้สายคอสเพย์น่าจะชอบนะตัวนี้น่าจะเหมาะกับสายคอสเพย์ที่สุดแล้วนะครับหรือท่านใดชอบสีแบบนี้ผมว่าก็โอเคนะสีสวยดีนะครับ แหม่สีมันช่างแสบตาซะเหลือเกินนะครับ โดนซิลิโคนเข้าไปนะครับจระบีไอ้โดนซิลิโคนเหลวเข้าไปสูตรผสมเป็นลื่นปึ๊ดเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับผมโอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัวโวป้านะอ่านผิดนะบันนี่นะครับ AM.45 นะครับผมนะไม่รู้อ่านถูกป่ะนะครับ มานะครับ มาใส่แก๊สใส่ลูกกันนะครับผมแก๊สที่ผมใช้ทดสอบก็ ED 1000นะครับผมเฮ้ย 12 kg ไป ED 1000ก็ลืมนะครับ อ่ะอัดแก๊สเลยครับ ปึ๊บ นี่แม็กเขาเล็กนะอัดนิดเดียวพอนะครับส่วนตัวแมกกาซีนนะครับเดี๋ยว ผมจะใส่ลูกเหมือนเดิม40อันนี้จะยิงระยะเดียวก็คือ10เมตรนะครับเพราะว่าลำกล้องสั้น15เมตรผมว่าไม่หวังผลนะครับไม่น่าจะโดนนะถ้า10เมตรผมว่าโอเคอยู่นะครับ อ่ะ ใส่ลูกนะครับปึ๊บ ท่านสามารถใช้แม็ก191 Double Bell ได้เลยนะครับ ไม่รู้ลงไปกี่นัด เช็คแป๊บนะครับอุ้ยเยอะ กระเด้งนะครับผมเดี๋ยว 3 นัด 4 นัดเรียบร้อยนะครับต่อไปก็ลูก25นะครับ เขาจะมีช่องใส่ลูกให้ทุกตัวอยู่แล้วเราก็ใส่ไปได้เลยนะครับผม นะ เรียงไม่สวยเลย เพราะเราเรียงไม่ครบฟันปลาเนี่ยมันจะใส่ลูกได้น้อยถ้าเราเรียงสวยๆลูกครบตามฟันปลาเนี่ย มันจะใส่ลูกได้เยอะนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาดูความแรงก็ตัวนี้ว่า มันจะได้เท่าไหร่นะครับผม เล็กๆน่ารักตะมุตะมิมากเลย สีชมพูละ21271 267 261นะครับ จะไป264แล้ว247นะครับความแรงก็อยู่ประมาณ200 270นะครับกลางๆนะประมาณ260 70ความแรงไม่ได้แรงมากนะครับเพราะลำกล้องเขาสั้นนะครับผม นะพอลำกล้องสั้นเขาก็อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับความแรงของปืนอย่างที่ผมเคยอธิบายไปแล้วว่า ขึ้นอยู่กับลำกล้องด้วยถ้ายิ่งยาวก็ยิ่งแรงยิ่งสั้นก็ ยิ่งเบานะครับก็ลำกล้องมีผลนะครับท่อในเนี่ยมีผลต่อความแรงปืนด้วยนะครับของบีบีกันนะฮะโอเคต่อไปก็ดูความแม่นยำนะครับผม โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะได้ประมาณ10เมตรนะครับขอระยะเดียวนะเหมือนที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับขอระยะเดียวเพราะว่าถ้ายิงไกลกว่า15เมตรเนี่ยผมว่าไม่น่าถึงนะฮะเพราะว่าลำกล้องก็สั้นนะครับ ไฟฉายผมน่าจะแบตอ่อน นะครับ โอเคนะ ประมาณนี้แล้วกันพอมองเห็นเนาะนะครับ ไปจ้ะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับที่มันไม่ค้างเพราะผมกิฟสูง <laughs> โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับแต่ที่มันไม่ค้างตอนแรกเนี่ยที่ผมยิงอ่ะ กิฟสูงพอทนนะครับแล้วมันมีปีกออกมาข้างๆนะฮะ มันติดมือนะครับผมกิฟสูงแล้วลืมนะครับนะ มาเทียบกันดูกันว่าลูกหมดสไลด์ค้างจริงนะครับผม เดี๋ยวหาว่าปืนมีปัญหานะครับไม่มีครับผมแต่แค่มันมีติ่งออกมาแล้วด้วยความที่ ผู้ชายอ่ะผมอ่ะไม่ใช่ผู้ชายผู้ชายบางคนก็มือเล็กเนาะ ผมเนี่ยเป็นคนมือใหญ่นะครับพอจับปืนเล็กๆปุ๊บพอผมจับสูงด้วยความเคยชินนะครับมันก็จะ ไปเบียดไอ้ตรงคันแขวนสไลด์นะครับผม เดี๋ยวใส่ลูกไปสัก4นะครับไม่รู้แก๊สจะพอป่ะนะเพราะว่าแม็กเขาเล็กนะครับ เดี๋ยว อัดเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับกันไม่พอนะเพราะผมแม็กเล็กๆนะครับ4 นัดนะครับ อีกแล้ว ขออีกที <laughs> ขออนุญาตยิงมือเดียวรอบนี้มือเดียว นะครับพอสองมือปุ๊บ ทุกทีสิด้วยความเคยชินนะครับเพราะว่ามันมีปีกออกมาข้างๆไงตรงเนี้ยทำให้เวลาจับมันพอจับปุ๊บแล้วมันไปโดนนะครับ มามือเดียวนะครับ ดูโหมดสไลด์ค้างนะครับโอ้ยแล้วลืมนะครับลืมตัวนะครับผมเพราะว่าตรงนี้นี่แหละมันเป็นปัญหานะครับถ้าคนมือใหญ่นะครับถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมือใหญ่นะครับบอกเลยว่า ติดทุกคนแน่นอนนะเพราะว่าแรงมือเราบีบมันสู้สปริงสปริงมันสู้แรงมือบีบไม่ได้ <laughs> นะครับก็เวลาจะเล่นตัวนี้นะครับถ้าใครมือคนมือใหญ่นะถ้าเป็นคนมือใหญ่นะครับย้ำมาเพราะว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายบางคนก็มือใหญ่เหมือนกันนะครับผมก็จะต้อง grip ต่ำๆนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับเวลาจับเวลาอะไรก็ grip ต่ำๆนะครับให้มันพ้นในตัวคันแขวนสไลด์นะครับเพื่อที่จะไม่บีบเขานะครับผมนะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนะ เนี่ย grip ประมาณนี้นะครับผมเพราะเวลาผมจับผม grip สูงอย่างนี้พอ grip สูงนะครับไอตัวอุ้งมือเนี่ยมันดันไปบีบถ้าเป็น191ตัวธรรมดานะครับถ้าเป็น191ตัวธรรมดามันจะเรียบมันจะนูนนิดเดียวเพื่อให้มือเราตบได้แต่นี่มันนูนมาเยอะนะครับหรือมันเป็นคล้ายๆของกึ่งๆของแต่งนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะอันนี้ไม่มีลูกนะครับบีบไปปุ๊บผมจับแบบผมที่ผมถนัดเลยนะครับก็เป็นแบบนี้ ถ้าเราออก ปืนไม่ได้มีปัญหาครับแต่ผม grip สูงไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับ <laughs> โอเคเล่นเสร็จแล้วนะครับรอแม็กออกก่อนนะแก๊สในแม็กไม่ต้องออกครับเพราะแก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวแต่อย่าจนเต็มนะครับผมห่วงตอนอากาศร้อนนะครับแรงดันแก๊สมันจะสูงทำให้ปืนเราอาจจะ แม็กอาจจะบวมได้นะครับผมแนะนำว่ายิงแค่ประมาณเอาถ้าเอาเดาง่ายๆก็คือจะเหลือเท่าไหร่ถ้าท่านยิงไปแล้วเนี่ยอันนี้ผมเติมแก๊สไปรอบใหม่แล้วผมยิงออกไปแล้วประมาณ 6-7 ประมาณเกือบ10 นัดละแล้วก็ยิงเปล่าไปอีกนะครับผมก็มันก็เหลือพื้นที่พอที่จะให้เขาขยายตัวนะครับนะ นะครับผมส่วนตัวปืนนะครับยิงลูกหมดสไลด์ค้างให้ใช้วิธีการดึงสไลด์ถอยหลังลง แล้วลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผม ให้ลั่นไกทิ้งทุกครั้งนะเพราะว่าหนึ่งเลยสปริง hammer หรือสปริงนกสับเนี่ยจะได้ไม่ล้านะครับแล้วก็ช่วยถนอมอุปกรณ์ต่างๆที่เป็น sear lock ด้วยไม่ให้มันสึกไวนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับบีบีกันทุกรุ่นบนโลกนี้นะครับไม่มีรุ่นไหนไม่พังกล้าการันตีเลยนะครับยังไงมันก็พังแต่อยู่ที่อายุการใช้งานและเวลาของมันว่าจะเร็วหรือช้าแค่นั้นเองนะครับผมก็ส่วนเจ้าตัวปืนเนี่ยก็หมั่นนะครับอย่างน้อยเนี่ยฉีดซิลิโคนบ้างอย่าปล่อยให้แห้งถ้าปล่อยแห้งเนี่ยโอกาสปืนจะเสียหายหรือสึกหรอได้ค่อนข้างไวก็อย่าลืมนะครับสารหล่อลื่นสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสโลแกนของผมก็คือดูแลถูกกว่าซ่อมเสมอนะครับนะโอเคประมาณนี้ครับท่านใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ @bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ